อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
โอ้ย ดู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  นี่นี่นี่ ท่านผู้ชมโน่น สุดยอดเลย อันนี้ดอกใหญ่มาก นี่ นี่ ดอกใหญ่ แต่ว่าหอยทากกินนะครับนี่ท่านผู้ชม แล้วผมก็เอา น้ำหมักจาวปวกลาดครับลาดลาดลำไผ่อะครับ ลาดลำไผ่ ลาดลำไผ่แล้วก็เอาดินที่เราขุดขึ้นมากบครับท่านผู้ชมปีที่สามที่สี่นี่ยังเกิดไม่เยอะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสี่ห้าหกมานี่โอ้โหนี่ครับนี่ผมทำไว้ประมาณหกปีแล้วนะครับนี่ เกิดมาเป็นแผงแบบนี้เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ครับมีแต่เห็ดปวกเกิดเป็นแผงแบบนี้เลยหอยทากกินนี่ตัวกิน ตัวกินเห็ดเลยนี่เลย อันนี้คือตัวกินเห็ดนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงษ์พอเพียงนะครับวันนี้วันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับตื่นเช้ามา ผมก็จะรีบไปดูเห็ดปวกนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมไปหลังบ้านช่วงเย็นเห็นเห็ดปวกกำลังเกิดนะครับแทงเป็นปุ่มเป็นปุ่มขึ้นมาอยู่หลังบ้านนะครับเช้ามาเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับขณะนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับท่านผู้ชมตกมาติดต่อกัน สามสี่ วันแล้วนะครับเช้านี้ก็ยังมีฝนปล่อยๆอยู่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่หลังบ้านแล้วก็ไปสำรวจดูเห็ดปวกกันนะครับ นี่ท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านนะครับนู่นฝนนะครับ เป็นแบบนี้แหละนะครับมาสอง สาม สี่วันแล้วครับ เราก็จะเดินลงมาตรงนี้ เราจะไปดูเห็ดปวกกันนะครับว่า บานหรือยัง เมื่อเย็นวานนี้ผมไปดูมันกำลังแตกตะปุตะปิอยู่ นี่ครับบรรยากาศ ข้างบ้านของพ่อพงนะครับ เป็นทางเดินที่พ่อพงจะเดินเลาะทุกวันเลยทุกเช้าก็จะมาเดิน เลาะอยู่ ข้างรั้วนี่แหละเราทำเป็นทางเดิน เรียกว่าแลนด์มาร์คของเราก็ได้เนาะครับ นี่เข้ามาหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นป่าไผ่ นี่ครับ ป่าไผ่ป่าอีลอกป่าผักหวานป่าดอกกระเจียว ของกินทุกอย่างเราปลูกผสมผสานนะครับ แก้วมังกรตัดกินไปแล้วนะครับสองสามลูก อันนี้มะระขี้นกครับ นี่ มะระขี้นก นี่ครับอีลอกครับ บริเวณนี้ก็จะปลูกต้นผักหวานไว้นี่ต้นผักหวานครับนี่ นี่ อันนี้ เป็นหลุมครับนี่ ครับเป็นหลุม ฝนตกนะครับ เป็นปากท่อเก่าแล้วหรือเปล่า นี่ปากท่ออยู่ตรงโน้นนะครับ อันนี้เป็นหลุม ระวังนะครับเวลาเดินมาเพิ่งเห็นวันนี้นะครับ ต้นผักหวานป่า นะครับ ต้นผักหวานป่า นี่ดอกกระเจียวหวาน อีลอกครับเอาเมล็ดมาหว่านไว้มันก็จะเกิด ดอกกระเจียวหวาน ด้านหลังผมก็จะเป็นป่าไผ่ นี่แหละบริเวณที่เห็ดปวก จะเกิดนะครับ นี่มันเคยเกิดอยู่บริเวณนี้แหละ แต่เมื่อวานนี้ผมเห็นอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ช่วงนี้ ฝนตกแบบนี้ก็อากาศก็ครึ้มแบบนี้นะครับแดด ไม่ค่อยโผล่ออกมาให้เห็นนะครับ เห็ดก็เลย ยังออกไม่เต็มที่อู้นี่ ท่านผู้ชม นี่เห็นไหม ทางนี้ก็ออกนะครับนั่น อู้เหยียบเห็ดสะน้อหน่อยครับนี่นี่ครับนี่ นู่นครับกำลังแทง นี่ครับ นี่เห็ดปวกนะครับนี่เนี่ยดู เห็ดปวกนะครับนี่ ทางนี้ก็ออกแล้วนะครับเมื่อวานนี้ไม่เห็นนะครับตรงนี้ ดูบริเวณตรงนี้ บริเวณนี้ก็ออกทุกปี แต่ว่ายังไม่เห็นนะครับ มันก็จะทยอยออกเรื่อยๆถ้าแดดมานี่ ผมว่าต้องออกเยอะแน่ๆบริเวณนี้ก็ออกนะครับออกเยอะเมื่อปีที่แล้วนะครับ นู่นนั่นท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้ ของปีนี้นะครับ ท่านผู้ชม สุดๆนี่ โอ้ย ดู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  นี่นี่นี่ ท่านผู้ชมนู่น สุดยอดเลย ครับนี่ นี่ ด้านนี้ก็กำลังเกิดเห็นไหมนี่ท่านผู้ชม นี่ นี่ เล็กๆกำลังเกิดเนี่ยครับนู่น ครับ โอ้โห นู่นฮะ นี่ท่านผู้ชมนี่ นี่ครับเห็นไหม บริเวณนี้ก็จะออกหมดแหละนะครับเดี๋ยวเราสำรวจก่อนนะครับท่านผู้ชม ดู อือหือนี่ เห็ดปวกกำลังเก็บเลยนะครับนี่ ดอกข้างนี้กำลังเก็บเลยดู ไปตรงกลางนู่น เห็นไหมครับ เราเหยียบผ่ากลางไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเราเหยียบผ่ากลางนี่ เราจะเหยียบดอกเห็ดที่มันจะเกิด นี่ก็จะมีหอย นะครับนี่หอยแบบเนี้ยนะครับหอยทากเนี่ยครับนี่ อันเนี้ยหอยทากมันจะมากินเห็ด นี่ครับท่านผู้ชม มันจะมากิน นี่ นี่ ดู อู้นี่ท่านผู้ชมนี่ เห็นไหม นู่นเห็นไหมครับตรงกลาง โอ้ยเดี๋ยว เราไม่กล้าเหยียบลงไป บริเวณดินเลยนะครับถ้าเราเหยียบนี่โอกาสที่เราจะ เหยียบจุดที่เห็ดมันจะเกิดเนี่ยมี เดี๋ยวผมจะก้าวไปเหยียบตรงนั้นนะครับอันนั้นเป็น ปูนที่เทล้อมรอบเสา เสาข้อไก่เก่า อึ๊บ นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเดินข้ามมา อันนี้ดอกใหญ่มาก นี่ นี่ ดอกใหญ่ แต่ว่าหอยทากกินนะครับนี่ท่านผู้ชม หอยทากกิน ตรงกลาง มีไก่ป่ามาเคลียร์ท่านผู้ชม ถ้าไก่ป่ามามาเคลียร์นี่โอ้โหอู้ทางนู้นก็มีท่านผู้ชมนู่นนู่นนู่น เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นนู่น มันก็มี เห็นไหมครับนะ โอ้ท่านผู้ชม อึ๊บ แล้วผมจะเล่าให้ฟังนะครับบริเวณนี้นี่ ซึ่ง ผมเอาน้ำหมักจาวปวกนะครับท่านผู้ชม เอาน้ำหมักจาวปวกมาราด บริเวณนี้นี่ ผมจะตัด ต้นไผ่เนี่ยครับกอไผ่เนี่ยครับ ลำไผ่ที่แก่ๆเราตัดออกมา ตัดออกมาแล้วเราก็มาตัดเป็นท่อนนะครับนี่ ท่อนละยาวประมาณสองเมตรครึ่ง ผมก็มาขุดนะครับ ขุดดินเนี่ยครับ ขุดดิน ขุดดินออกเป็นร่องอะครับ ขุดให้เป็นเป็นร่อง แล้วก็ไม่ขุดลึกนะครับ ขุดลงประมาณแบบว่า พอท่วมลำไผ่เนี่ยครับ ก็คือ ขุดแล้วเราก็เอาลำไผ่ที่เราตัดเป็นท่อนนะครับ ท่อนละสองเมตรครึ่ง เอามาวางเรียงครับ นะครับ สองเมตรครึ่ง สองเมตรครึ่งมา มันจะมีสองล็อกเห็นไหมครับ สองล็อก ผมก็วางเรียงจนสุดเลย วางจนสุด แล้วผมก็เอา น้ำหมักจาวปลวกลาดครับ ลาด ลาดลำไผ่อะครับ ลาดลำไผ่ ลาดลำไผ่แล้วก็เอาดินที่เราขุดขึ้นมากบครับท่านผู้ชม กบไว้ กบไว้ เนี่ยบริเวณนี้นะครับ กบไว้ เวลาผ่านไปนะครับ ปีแรกนี้ครับ ปีแรกนี้ตรงนี้นี่จะเกิดเห็ด อ่าดางแหครับ เห็ดเยื่อไผ่อะครับ เต็มเลยนะครับท่านผู้ชมจะเกิดเป็นเห็ดล่างแหครับ เห็ดดางแหเกิดขาวโพลนเลยครับ พอปีที่สองก็มีเห็ดเยื่อไผ่เกิดเหมือนเดิมครับ ส่วนปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้ามานี่ก็ มีเห็ดปวกเนี่ยครับ เกิด ปีที่สามที่สี่นี่ยังเกิดไม่เยอะครับท่านผู้ชม แต่ว่าสี่ห้าหกมานี่โอ้โหนี่ครับ นี่ผมทำไว้ประมาณหกปีแล้วนะครับนี่ เกิดมาเป็นแผงแบบนี้เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ครับ มีแต่เห็ดปวกเกิดเป็นแผงแบบนี้เลย บริเวณนี้นี่ผมก็ฝังไว้เหมือนกันนะครับลำไผ่ ฝังไว้เหมือนกัน แต่ก็ปีนี้ยังไม่เกิดนะครับกำลังแทงขึ้นมาเห็นไหม กำลังแทงขึ้นมา นี่กำลังแทงขึ้นมา เดี๋ยวเราสำรวจนะครับท่านผู้ชมโอ้โหอ่อนซอน นี่ครับ นี่ มาดูนะ ครับ เรามาดูนี่ อันนี้เกิดเห็นไหมนี่เห็ดปวกเนี่ยกำลังเกิดท่านผู้ชม เนี่ยแทงขึ้นมาเต็มเลยเนี่ยเนี่ยวันนี้มันจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเป็นรุ่นเป็นรุ่นของมันเลย นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้ หอยทากกินนี่ตัวกิน ตัวกินเห็ดเลยนี่เลย อันนี้คือตัวกินเห็ดนะครับท่านผู้ชม นี่นี่ นี่ หอยทากเล็กๆเนี่ยมันจะกินเห็ด ดูท่านผู้ชมกำลังแทงขึ้นมาเต็มเลยนะครับหอยทากก็กำลังจะ มาตอม บริเวณนี้ก็จะออกหมดเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ายังไม่เห็นนะครับปีที่แล้วนี่ออกหมดเลย บริเวณนี้ท่านผู้ชม เราเดินมาอย่างเงี้ยเราต้อง ระวังเราเหยียบนะครับ นี่ครับ นี่เห็ดทั้งนั้นเลย กำลังแทงเต็มเลยนะเนี่ยเนี่ยดู อู้นี่ นี่ต้องมาไล่หอยทากเล็กๆเนี่ยออกนี่เห็นไหมครับนี่ ศัตรูของเห็ดเราเลยนี่ หอยทากเล็กนี่ครับ ตัวเล็กๆแต่กัดกินอู้เราเหยียบไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยดู อู้ไม่กล้าเหยียบไปเดี๋ยวดู แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเก็บหาเก็บดอกที่มันบานก่อน อ่ะ บริเวณนี้ดูก่อนนะครับแถวนี้ก็เกิดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เป็นป่ายางนาครับ แถวนี้ก็เกิดเหมือนกันเดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเหยียบเห็ดนะ เราเดินนี่เราจะค่อยๆค่อยๆย่อง เดี๋ยวไปดูในคอกกบก่อน ในคอกนี้จะเป็นคอกที่ผมเลี้ยงกบ นู่นนู่นกบเต้นเห็นไหม อันนี้ผมเลี้ยงกบไว้ ดูเห็ดออกไหม ไปดูข้างนู้นก่อน นี่แหละความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับถ้าเกิดเรา รักษาธรรมชาติเราก็จะมีอาหารกิน อันนี้ยังไม่เกิดนะครับท่านผู้ชมข้างใน ยังไม่มีเห็ดปวกเกิด นี่ครับ อันนี้คือสวนเห็ดเล็กๆที่หลังบ้านของพ่อพงษ์ พอเพียงนะครับ เราไม่ใช้สารเคมี เราทำแบบเกษตรอินทรีย์นะครับท่านผู้ชม เราก็จะมีเห็ดกิน ทุกปี ที่ออกเยอะที่สุดก็คือ ปีที่แล้วกับปีนี้ครับนี่ก็จะออกแบบนี้แหละนะครับ นี่ครับ นี่เลย นี่เลยครับ ปีที่แล้วกับปีนี้นะครับปีที่แล้วก็แบบนี้แหละครับมาปีนี้ก็ ออกเยอะมาก ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ